สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ ป้าบัวจะมา เอาปุ๋ยเกล็ด รสหอมรสจิงจูฉ่ายค่ะเนี่ยค่ะ ปุ๋ยเกล็ดที่ป้าบัวซื้อติดสวนไว้ค่ะ นมค่ะนมบูดหลานกินไม่หมดเนาะเนี่ยค่ะ ป้าก็จะเอามาใส่ น้ำ รดค่ะรดผักนี่ตัดก่อนค่ะ หลานกินไม่หมดเขาไม่กิน แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ใส่ลงไป ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้ ปุ๋ยเกล็ดนี่ใส่1ช้อนนะคะ ต่อน้ำฮะ อยู่ประมาณ5ลิตร นี่ค่ะ1ช้อน ซื้อใส่กระปุกไว้นะคะ นี่ใส่กระปุกปิดฝาให้แน่นเขาจะชื้น แล้วก็คนค่ะ คน ครึ้มค่ะวันนี้ครึ้มฝนตกลินฝนขี้แล้ง <laughs> ฝนขี้แล้งคือ เหมือนว่าฝนตกเนาะแต่ว่าเราปลูกผักใส่กระถางไม่ได้ดูนี่เหี่ยว <laughs> ฝนขี้แล้ง อ้าว แล้วเรามารดกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นระยะระยะค่ะ ทีนี้ป้าบัวก็จะไปถอนหญ้าให้ มะเขือด้านนู้นค่ะมาค่ะมาค่ะ มาด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ ชีวิตแม่บ้านเนาะนี่ค่ะถอนหญ้าให้ก่อน นี่ค่ะ มะเขือที่ป้าบัวปลูกไว้ย่ามโลก นี่ค่ะ นี่ตัวนี้ถูกไม่ได้เลยนะคะเวลาเรามาเก็บผักมันจะคัน ถอนออกค่ะ ถอนกองค่ะ ถอนกองไว้ เนี่ยค่ะไอตัวนี้ถ้าเราไม่ถอนออกเรามาเก็บผักนี่ถูกขาเรานี่จะคันมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ หานไก่น้อยค่ะนี่เรียกว่าหานไก่น้อยค่ะ คัน ต้องถอนออก กองไว้ตรงนี้ กองไว้ตรงนี้ให้เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยค่ะ หานไก่น้อยนี่ ขึ้นเต็มเลยนี่ ถอนออกให้หมดค่ะ นี่ คัน โดนไหมอู้อู้อู้ก็ โดนแล้วก็ ค่ะ มาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้ด้านนี้ นี่โอ้ยคัน นี่ค่ะ แม่บ้านก็อยู่นี่ค่ะผู้บริหารก็อยู่นี่ค่ะ อันนี้เป็น โหระพา โหระพาหน้าฝนซบเซา นี่ค่ะ จะฟื้นหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ถอนหญ้านี่เรามาเก็บผักมันจะคันค่ะ หานไก่น้อย มาทำสาวให้กะเพราสักหน่อย ดูรู้สึกว่าไม่สดชื่นเลย ทำไมไม่สดชื่นเลยล่ะคะ นี่ค่ะ ทำสาวให้สักหน่อยสิ นี่ค่ะ นู่นค่ะ ถอนหญ้าให้แล้วนี่ค่ะ เล็กๆน้อยๆค่ะ นี่ ก็มีกระชายแดงกระชายเหลือง มะเขือ แต่มะละกอนี่จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ตะไคร้ค่ะ นี่กระชายเหลืองค่ะ นี่ ป้าเราโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรามาถอน กระชายไปกินมันจะไม่ได้ใส่ถุงมือนี่เข้าไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะคัน หานไก่น้อย ทำเล็กๆน้อยๆค่ะ เล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆ ป้าบัวจะมาปอกหน่อไม้ไว้ค่ะอันนี้ เป็น หน่อไม้ต้งไผ่ต้ง ไว้ต้มใส่กระดูกหมูค่ะ นี่ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ไผ่ตรงป้าบัวก็จะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นแล้วต้มไว้ค่ะ เอาไว้ต้มใส่กระดูกหมูค่ะ เป็นอาหารเย็นค่ะเนี่ยค่ะ วันนี้ป้าบัวก็พา ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนให้หอมเนาะจิงจูฉ่ายแล้วก็มาถอนหญ้าให้ สวนครัวน้อยๆค่ะสวนครัวน้อยๆให้พริกให้มะเขือ ให้กระชายแดงค่ะ กระชายแดงกระชายเหลืองค่ะ ป้าบัวก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกๆ คนเลยนะคะ ที่เข้ามาชมให้เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าบัวตลอดค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ